สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาโปรโมทแบรนด์ของเรานะคะ ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าเราจะทำแบรนด์อะไรและเรามีชื่อแบรนด์ว่าอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเราจะพูดของการชื่อแบรนด์ของเราก่อนนะคะ ชื่อแบรนด์ของเราชื่อว่า Enrich นะคะ E N R I C H นะคะ ความหมายของ Enrich คือทำให้ร่ำรวย ทำให้อุดมสมบูรณ์และทำให้งดงามค่ะ แล้วสิ่งที่เราจะทำธุรกิจแบรนด์ของเรานะคะ เราจะขายขนมคุกกี้ค่ะ คือเราชอบกินขนมคุกกี้นะคะ เราก็เลยพากันจะทำขนมคุกกี้ และทำ รสชาติที่แปลกใหม่นะคะ จากเดิมจะมีรสชาติเนยแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เราจะทำเพิ่มสามรสชาตินะคะ คือรสชาติเนยนม ชาไทย แล้วก็ชาเขียวนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มท็อปปิ้งในหน้าขนมคุกกี้เราให้มีหลากหลายนะคะ คือเยล yellow เยลลี่ แล้วก็ chocolate chip นะคะ และเราก็จะเพิ่มปริมาณในการทำขนมคุกกี้ของเรา และทำให้มีคุณภาพดีแก่ผู้บริโภคนะคะ
สิ่งที่เราจะทำนะคะคือเราจะทำคุกกี้เป็นแบบใส่กระปุกแล้วก็เป็นแบบซองสโลแกนของแบรนด์เรานะคะ ใส่ใจได้แค่มองอยากลองต้องมาชิม ที่ชอบเรียกให้ที่ชอบเรียกให้มาซื้อเพราะอยากยื้อเธอไว้นานๆคำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ
แรงบันดาลใจนะคะ เราติดใจขนมคุกกี้ที่มีรสชาติ อร่อย หอมหวาน แล้วก็มีเอกลักษณ์ค่ะ เราจะทำให้ขนมคุกกี้มีรสชาติที่หลากหลายนะคะ เพื่อเพิ่ม ยอดขาย แล้วก็ เราจะทำให้มีรสชาติหลากหลาย แล้วก็
คุณน่า record ไหม
แรงบันดาลใจนะคะ เราติดใจขนมคุกกี้ที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์อันหอมหวาน
เอาไหม โอ้ กู มันกดดันอะ
แรงบันดาลใจนะคะ เราติดใจขนมคุกกี้และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์อันหอมหวาน ถ้าเรานำขนมเรา
แรงมันเอา
แรงบันดาลใจของเรานะคะ เราติดใจขนมคุกกี้และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของคุกกี้นะคะ จะมีความหอมหวานมันกรอบอร่อยนะคะ ถ้าเราจะทำสิ่งนี้ขึ้น เราจะทำให้ที่มีรสชาติที่หลากหลายอย่างที่เราพูดไปนะคะ แล้วก็จะทำให้ผู้บริโภคติดใจขนมคุกกี้เหมือนเราที่ชอบนะคะ แล้วขนมคุกกี้เราทานเป็นอาหารเช้า breakfast ได้นะคะ ทานกับกาแฟนมหรือว่าเราทานเล่นก็ได้ค่ะ ขนมคุกกี้ของเรา จะเน้นในด้านของการทานเล่นและรสชาติต่างๆของเรานะคะ แล้วเราจะสั่งซื้อได้ทางไหน เราสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook แล้วก็ TikTok ของเรานะคะ ขนมคุกกี้ของเรามีราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ ราคาไม่แพงนะคะ ถ้าเป็นกระปุกเราจะขายกระปุกละ ห้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็นซองเราจะขายซองละ สิบห้า บาท กระปุกของเราจะมี หนึ่งถึงสิบสอง ชิ้นนะคะ ถ้าเป็นซองของเราก็จะมี สี่ ชิ้นค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เรียน เอ้า ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราจะมา present เกี่ยวกับโปรเจกต์การทำขนมของเราค่ะ การทำขนมของเรานะคะ รูปแบบคือจะเป็นขนมที่ดีต่อสุขภาพ บางคนก็สงสัยว่าดีต่อสุขภาพยังไง ในเมื่อมันเป็นขนม มันคือขนมที่ทำมาจากคีโตค่ะ การยกขึ้นมาคือเราจะไม่ใช้น้ำตาลและใช้แป้งที่เป็นไขมันดีเป็นสุขภาพ ก็คือยกตัวอย่างเช่นข้าวโอ๊ตค่ะ มันจะดีต่อเราแล้วก็เราใช้เป็นน้ำมันเป็นสารแทนน้ำตาลนะคะ ก็คือจะเป็นไซรัปคีโตค่ะ โดยที่ไซรัปคีโตนั้นจะไม่มีแคลอรี่แม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แต่จะให้ความหวานเหมือนน้ำตาลเลยค่ะ
ลักษณะแบรนด์ธุรกิจของพวกเรานะคะ เป็นการสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีรสชาติที่อร่อยแต่ดีต่อสุขภาพเพื่อให้เพื่อให้ผู้บริโภค สโลแกน Sweet No Sugar เพื่อสุขภาพกินแล้วติดใจแน่นอนค่ะ
ใช้ขายในแพลตฟอร์มแบบหน้าร้านและแบบออนไลน์ เราจะขายผ่าน ติ๊กต็อก และเฟซบุ๊กนะคะ แรงบันดาลใจตอนเด็กจะตอนเด็กจะกินเค้กเป็นประจำ
ชื่อแบรนด์ของเรานะคะ มีชื่อว่า Sweet Cake Keto Sweet มาจากความหวาน และเราทำเป็นออกมาในรูปแบบเค้ก และคีโตคือการที่เราสามารถกินของหวานหรือขนม โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพ หรือจะเป็นเรื่องน้ำหนักที่อาจจะขึ้นมาเพราะการกินน้ำกินน้ำตาลมากเกินไป หรือจะกินแป้งมากเกินไป เพราะว่าสวีทเค้กคีโตคือเค้กที่ทำจากข้าวโอ๊ตเป็นไขมันดีคาร์โบไฮเดรตดี และคีโตคือไซรัปหวานโดยที่ไม่มีแคลอรี่ค่ะ แรงบันดาลใจนะคะ คือเราเห็นทั้งเยาวชน ผู้ใหญ่ หรือว่าวัยสูงอายุ ใครๆต่างก็พากันกินเค้กหรือขนมที่เรียกว่าเบเกอรี่ โดยที่เราจะสามารถรักษาสุขภาพของทุกคนได้ด้วยการกินสวีทเค้กคีโตค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ Lemon and Lime Retime นะครับ พวกเราจะทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเลมอน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเลมอนดองนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่พวกเราภูมิใจนำเสนอ เพราะว่ามันสามารถนำไปต่อยอดทำเครื่องดื่มหรือว่าขนมเค้กได้นะครับ สามารถนำไปประกอบเครื่องดื่มหรือว่าทานเปล่าๆได้ เราจะ เราจะผลิต หนึ่งสอง พวกเราจะขายผลิตภัณฑ์เหล่านี้ผ่านหน้าเพจและผ่านหน้าร้านขายจริงนะครับ พวกเราสามารถขายเป็นกระปุกนี้ได้ด้วยการฝากสหกรณ์โรงเรียนหรือว่า จะขายผ่านหน้าร้านของเราเอง หรือจะขายส่งผ่านหน้าเพจของพวกเรา โดยที่ ลูกค้าที่สนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์ของพวกเราไปรับประทานคู่กับกาแฟเครื่องดื่มน้ำร้อนอุ่นทำเป็นชานะครับ ส่วนสโลแกนของพวกเราคือ
ดี Time Refresh Refresh ความเหนื่อยล้าครับผม นี่คือสโลแกนของเราครับ ซึ่งนำมาจากการที่เวลาเรากินเกี่ยวกับเลมอน หรือว่าเรากินเกี่ยวกับ มะนาวต่างๆ มันทำให้เราดูว่าเราสดชื่นได้ เราก็เลยนำคำว่า refresh มาใช้ด้วยครับผม ส่วนแรงบันดาลใจครับ จริงๆน่ะเริ่มต้นน่ะเรา ตั้งใจที่จะขายอ่าเกี่ยวกับเครื่องดื่มครับ โดยที่เราอ่ะจะเกี่ยวทำเกี่ยวกับกาแฟ แต่ว่าด้วยความที่กาแฟ เราจะต้องมีหน้าร้าน แล้วก็เราต้องมีความรู้ในระดับหนึ่ง เราต้องมีอุปกรณ์ในการสกัดกาแฟด้วย เราถึงจะทำได้ เราเลยมองหาสิ่งที่มันสามารถทำได้โดยง่าย เราก็เลยมองไปที่เลมอนดองครับ โดยที่หัวหน้ากลุ่มครับเขาได้ริเริ่มความคิดนี้ครับผม ว่าเลมอนดองนั้นสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายหลายอย่างมากเลย สามารถเอาไปทำเป็นทั้งเครื่องดื่ม เอาไปทำเป็นเบเกอรี่ หรือว่าเอาไปผสม อ่าขนมต่างๆก็ได้ครับผม นี่คือแรงบันดาลใจของพวกเรา
ทำด้วยคนชอบ Lemon Flavor Lover Lemon Lover คือกลุ่มตลาดที่พวกเราต้องการจะเจาะ ซึ่ง Lover นั้นอ่ะคือกลุ่มของคนที่ชอบอะไรแบบนั้นโดยเฉพาะ เช่น อ่า ไข่ชานมไข่มุก Lover ที่จะชอบเครื่องดื่มแบบนี้ โดยที่พวกเราจะทำ Lemon Lover ด้วยคนรัก Lemon Lover นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราจะมาโปรโมทแบรนด์ของเรานะคะ แบรนด์ของเราเป็นน้ำพริกนะคะ น้ำพริกของเรามีชื่อว่าน้ำพริกพื้นบ้านนะคะ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมถึงมีชื่อน้ำพริกพื้นบ้านนะคะ
ค่ะ น้ำพริกนะคะเป็นวัตถุดิบเอ่อ
น้ำพริกของเรานะคะนำวัตถุดิบมาจากพืชผักสวนครัวของเราที่มีกันแทบทุกบ้าน เช่นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดจะมีฤทธิ์ร้อนนะคะ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้มีแรงมากขึ้นค่ะ ให้กระตือรือร้นค่ะจากการเหนื่อยล้าเหนื่อยล้านะคะ
และขิงข่าตะไคร้ของเรานะคะก็นำมาจากสวนนั่นเองนะคะจะไม่มีสารเคมีค่ะ
อธิบายลักษณะธุรกิจนะคะ ทำไมถึงชื่อว่าน้ำพริกพื้นบ้าน เนื่องจากใช้วิธีทำโบราณพื้นบ้าน นะคะ แทนการใช้เครื่องปั่นจะทำให้กลิ่นดีกว่านะคะ การใช้เครื่องปั่นเนื่องจากจะทำให้กลิ่นเจือจางลง และใช้การคั่วด้วยเตาถ่าน ไม่ใช้เตาแก๊สจะได้ทำให้รสชาติที่ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ กลิ่นหอมจะได้ไม่หายไปจากตัววัตถุดิบนะคะ สโลแกนนะคะ หอมปลอดภัย อร่อยค่ะ อยากเป็นคนชิคๆกินข้าวกับน้ำพริกแบรนด์น้ำพริกพื้นบ้านค่ะ แล้วก็กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะถึงจะได้สะได้สวย โอเคค่ะ เอ่อแพลตฟอร์มที่หลักๆที่เราจะวางขายน้ำพริกพื้นบ้านของเรานะคะ เป็นแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะเป็นหลัก เพราะว่าเอ่อ TikTok จะสามารถรีวิวสินค้าของเราพร้อมกับตะกร้าได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็บอกราคาแล้วก็ไม่จะไม่เสียเวลาที่จะไปตอบลูกค้าของตัวเองค่ะ
แรงบันดาลใจของเรานะคะก็คือเราชอบทานน้ำพริกอยู่แล้วค่ะและน้ำพริกก็ยังเป็นเครื่องเคียงที่ทุกบ้านต้องมีนะคะเราจึงอยากจะทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาค่ะ
เราจะนำความชอบของเรานะคะ มาเป็นมาสร้างเป็นรายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาม
สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของเรา จะขอมานำเสนอแบรนด์ สวีทโรลค่ะ ที่อยากทำแบรนด์นี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าชอบทานค่ะ และก็อยากลองที่จะทำในส่วนประกอบจะมีแป้งไข่ น้ำตาล และจะมีการอบและนำมาทาแยม
กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงแบรนด์ธุรกิจหรือ product ของเรานะคะ ก็คือผลไม้กวนค่ะ แบรนด์ธุรกิจของเราก็คือผลไม้กวนนะคะ โดยที่จะมีชื่อแบรนด์ว่า Healthy Mix Food นะคะ โดยรูปแบบ product ก็จะเป็นผลไม้นะคะที่ทำมาจากผลไม้สดที่ทำที่มาจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีความหวานความหอม มาจากผลไม้โดยตรงนะคะ ส่วนข้อสองนะคะ ชื่อแบรนด์ของเราก็ชื่อว่า Healthy Mix Food นะคะ ส่วนความหมายก็คือผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพนะคะ คำว่า Healthy ก็มาจากคำว่าสุขภาพที่ดี ส่วน Mix Food ก็คือการนำผลไม้มารวมกันหลายๆชนิดนะคะ และพอนำสองคำนี้มารวมกันก็จะกลายเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ
ลักษณะธุรกิจของเรานะคะ จะเป็นผลไม้แบบกวน หลักๆสองแบบนะคะ แบบหยุดก่อน หลักๆสองแบบนะคะ จะเป็นแบบแผ่นกรอบและแบบม้วนหนึบค่ะ
ส่วนวิธีทำนะคะก็จะมีคร่าวๆก็คือนำผลไม้นะคะมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปปั่นนะคะให้ละเอียดแล้วก็ตั้งไฟแล้วก็นำไปกวนในไฟนะคะที่แบบมีความแรงพอประมาณนะคะ แล้วก็กวนกวนไปประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ พอให้มันหนืดหนืดเหนียวเหนียวแล้วเราก็สามารถพักไว้ค่ะ แล้วก็พอให้มันเย็นสักพักเราก็นำไปใส่ใส่แผ่นพับแม่พิมพ์ตามความเหมาะสมได้ค่ะ ส่วนสโลแกนของเรานะคะ ก็คือหอมหวานจากธรรมชาตินะคะ ส่วนอันที่สองก็เป็นรักสุขภาพรักเราสิคะ Healthy Mix Food ค่ะ
เราจะเราจะใช้ เราจะใช้จะขายในแพลตฟอร์มอะไร
เสียงไม่เข้า
เปิดสุดยัง เปิดสุดยังไหม
จะใช้จะขายในแพลตฟอร์มอะไร ขายแบบหน้าร้านและแบบออนไลน์ โดยแบบออนไลน์จะขายผ่านทาง Facebook TikTok ไอ จี แรงบันดาลใจ ตอนเด็กๆ ยายชอบทำมะม่วงกวนให้กิน และทำในทุกๆปี ทำมาจนถึงปัจจุบันรุ่นแม่รุ่นลูก เลยมีความคิดว่าจะเอาความรู้ที่เกี่ยวกับการทำมะม่วงกวน มาต่อยอดเป็นผลไม้กวนอีกหลากหลายชนิด และนำผลไม้หลากหลายชนิดมารวมกัน เพื่อสร้างรสชาติใหม่ๆ ที่มาจดจำ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ขอเสริมอีกอันนี้นะคะ เรื่องแพลตฟอร์มนะคะ การขาย การขายใน TikTok นะคะ เราก็จะเน้นไปที่พวกวิดีโอรูปภาพวิดีโอแบบภาพเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อโปรโมทสินค้าของเรานะคะ ส่วน Facebook ไอ จี อย่างนี้เราก็จะโปรโมทเป็นรูปภาพแล้วก็เนื้อหาซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนหน้าร้านก็จะเป็นแบบหน้าร้านของเราเองนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีการแบบฝากขายตามร้านค้าร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ การนำเสนอขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ชัด
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอแบรนด์ของพวกเราเองนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแซนด์วิชค่ะ ความชื่อแบรนด์ของพวกเรานะคะ คือ พวกเราจะทำแซนด์วิชแบบเกาหลี เป็นชื่อภาษาอังกฤษของพวกเรานั่นคือ Korea Sandwich ค่ะ แซนด์วิชของพวกเราจะทำเป็นสองแบบคือแบบเกาหลีสไตล์เกาหลีและแบบสไตล์ไทยค่ะ แซนด์วิชของพวกเรา แบบสไตล์เกาหลีคือแบบธรรมชาติทั่วไปค่ะ และแบบไทยคือแซนด์วิชพับค่ะ
นะคะ เกิดจากการที่พวกเราตื่นสาย ทานข้าวเช้าไม่ทัน อาจจะทำให้ปวดท้องหรือเป็นโรคกระเพาะได้ เราสามารถที่จะทานแซนด์วิชรองท้องได้นะคะ
สโลแกนของพวกเรานะคะ อร่อยไม่ซ้ำใครเพราะจำสูตรไม่ได้ค่ะ ใส่ใจได้แค่มองอยากลองก็มาชิม ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ค่ะ แล้วก็ราคาจับต้องได้นะคะ
ซ้ำ
ขอเพิ่มเติมนะคะ รูปแบบ production ของเราจะทำเป็นแซนด์วิชไส้ทะลักค่ะ
แล้วก็ขอเพิ่มเติมตรงแรงบันดาลใจนะคะ พวกเราคิดอยากจะริเริ่มทำแซนด์วิชขึ้นมา
เพราะพวกเราพากันตื่นสายกันนะคะ เราจึงจะริเริ่มคิดแซนด์วิชนี้ขึ้นมา เนื่องจากพวกเราปวดท้องกันบ่อยๆทานข้าวเช้าไม่ตรงเวลาค่ะ จึงเราจึงอยากจะทำแบรนด์ตัวนี้สร้างไปในตัวด้วยค่ะ แพลตฟอร์มในการขายของพวกเรานะคะ เราจะขายในแพลตฟอร์ม TikTok และ Facebook ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซ้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์เกี่ยวกับข้าวเกรียบค่ะ ชื่อแบรนด์ก็คือ เอ เอ พี เอ็ม ย่อมาจากชื่อของพวกเราค่ะ
ลักษณะธุรกิจของเรานะคะข้าวเกรียบทำมาจากแป้งเป็นส่วนหลักค่ะ อาจจะมีส่วนประกอบอย่างอื่น เช่น เนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ เช่นเอ่อเอ่อได้แก่ เอ่อได้แก่ปลา ฟักทอง เผือก และผลไม้ค่ะ เอ่อ <laughs>
ซ้ำ
เอ่อลักษณะธุรกิจของพวกเรานะคะ ข้าวเกรียบทำมาจากแป้งเป็นส่วนประกอบหลักค่ะ อาจจะมีส่วนประกอบอย่างอื่น เช่น เนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ ได้แก่ ปลา
ไม่ช็อต
ฟักทอง เผือก และมะม่วงค่ะ ซึ่งสามารถทำทานได้ภายในครอบครัว และสามารถทำขายเพื่อต่อยอดได้ค่ะ เอ่อแพลตฟอร์มของเรานะคะ คือหน้าเพจ Facebook และ TikTok ค่ะ
สโลแกนของร้านเรานะคะ
แป๊บแป๊บนะเดี๋ยวแก้ก่อน
ทั้ง
ได้ครับ
สโลแกนของร้านเรานะคะ ทั้งใหญ่ ทั้งกรอบ ทั้งคุ้ม ทั้งอร่อย ในราคาหลักสิบค่ะ
แรงบันดาลแรงบันดาลใจของเรานะคะ เกิดจากที่เราชอบกินข้าวเกรียบอยู่แล้ว เราจึงนำผัก
ซ้ำ
แรงบันดาลใจนะคะ เกิดจากที่เราชอบกินข้าวเกรียบอยู่แล้ว จึงนำผักและผลไม้มาแปรรูป รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ จะทำให้ถูกปากผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้น และอยากทำขายเพื่อต่อยอดรายได้ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณครูประจำวิชาและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ รูปแบบ product ของกลุ่มเรานะคะ แยมโรลหรือเค้กม้วนค่ะ เป็นขนมแยมโรลรสส้มและรสใบเตย เป็นแผ่นเค้กฟองน้ำม้วน แผ่นเค้กฟองน้ำนี้มีส่วนประกอบหลักคือ แป้ง ไข่ และน้ำตาล แล้วนำไปอบในถาดรูปสี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นนำแผ่นเค้กออกมาทาแยม และม้วนให้เป็นกระบอก เวลารับประทาน จะผ่าทางขวาง ชื่อแบรนด์ของเรานะคะ Bake with Love มีความหมายว่าอบด้วยความรักค่ะ
อธิบายลักษณะธุรกิจตัวเอง เป็นเค้กม้วนไส้ใบเตยและแยมส้ม เป็นแผ่นเค้กฟองน้ำ ตีส่วนผสม แล้วนำไปอบและทาแยมรสชาติจะอยู่ที่สูตรเค้กโรล สโลแกนนะคะ ขนมเป็นเบเกอรี่สำหรับคนรักกินอร่อย อบใหม่ อร่อยติดใจในทุกชิ้น รสชาติอร่อย ราคาดี เอกลักษณ์ในทุกชิ้น อร่อยติดใจ ปลอดภัยทุกคำค่ะ
เราจะใช้ขายในแพลตฟอร์มอะไร เราจะใช้ขายในแพลตฟอร์ม TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะ TikTok เราก็จะทำคลิปปักตะกร้าแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยค่ะ ส่วน Facebook เราก็จะทำคลิปโปรโมทสินค้าเพื่อให้ดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ แรงบันดาลใจในการทำนะคะ เป็นคนที่ชอบกินขนมหวานมากค่ะ และทำให้เกิดความอยากรู้อยากลองที่จะทำ เลยคิดจะทำแบรนด์นี้ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ จึงได้นำมาเสนอ ธุรกิจนี้ขึ้นมาค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ